สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ทันหุ้นบ่ายนะคะ บ่ายวันนี้ค่ะ พุธที่ 22 กุมภาพันธ์ 2555 นะคะ อยู่กับธนวรรณ ปัตโชติค่ะ รู้ทันหุ้นบ่ายของเราวันนี้นะคะ คงจะต้องจับตาไปนะคะเรื่องการวินิจฉัยของทางด้านศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับพรกทั้ง2ฉบับ ซึ่งก็จะมีการอ่านคำวินิจฉัยในช่วงบ่าย 2 เป็นต้นไปนะคะ แน่นอนค่ะว่าภาพรวมของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นั้น อาจจะมีเรื่องของการเก็งกำไรในกลุ่มแบงค์นะคะ เพราะว่าล่าสุดนั้นดัชนีหุ้นในฝั่งของบ้านเรานั้นนะคะ มีการซื้อขายหุ้นกลุ่มแบงก์กันอย่างคึกคักเลย 10 อันดับหลักทรัพย์เราจะเห็นเลยนะคะ ว่าหุ้นตัวใหญ่เอ่ยหุ้นตัวเล็กเอ่ยที่อยู่ในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นั้น มีแรงเก็งกำไรเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าบรรดานักวิเคราะห์นั้น จะมีการประเมินว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์นั้นขานรับข่าวมาค่อนข้างจะเยอะแล้ว ราคานั้นขยับขึ้นมาหลายตัวนะคะ แต่ถ้าหากว่าดูจากกรอบการซื้อกรอบการขายในวันนี้ยังมีแรงเก็งกำไรเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นนะคะ นอกจากปัจจัยนี้แล้วเรายังมีอีกหลายปัจจัยที่จะต้องจับตานะคะ โดยเฉพาะแรงซื้อเข้ามาจากนักลงทุนต่างชาติ ที่ยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนให้ดัชนีหุ้นไทยนั้นวิ่งขึ้นมา และตอนนี้รอทดสอบนะคะ แนวต้านสำคัญที่ 1,148 จุด ซึ่งเป็นไฮเดิมนะคะ ถ้าว่าทะลุไปได้ก็มีโอกาสที่จะวิ่งต่อนะคะ ภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจตรวจสอบกันนะคะ บรรยากาศการซื้อการขายในตลาดฟิวเจอร์ล่าสุดนะคะ ฝั่งของสหรัฐยืนในแดนบวกในขณะที่ยุโรปนั้นยืนอยู่ในแดนลบนะคะ ไปสำรวจตรวจสอบกันก่อนเลยสำหรับบรรยากาศการซื้อขายตลาดหุ้นทั่วโลกค่ะ ไปที่ฝั่งสหรัฐนะคะฟิวเจอร์ค่ะ ดาวโจนส์บวกขึ้นมา 20 จุด NASDAQ บวก 5 จุดนะคะ S&P 500 ค่ะ บวกขึ้นมาได้ 2.30 นะคะ ในขณะที่ฝั่งยุโรปเองร่วงสวนทางยืนในแดนลบนะคะ FTSE 100 ลงไป 2.50 CAC 40 ลงไป 6.50 DAX ค่ะลงไป 29 จุดค่ะ มาดูบรรยากาศการซื้อขายตลาดหุ้นในเอเชียบ่ายนี้นะคะ แกว่งตัวกรอบแคบนะคะ แต่ว่าบางตลาดก็พลิกขึ้นมายืนอยู่ในแดนบวกได้นะคะ อย่างนิเคอิโตเกียวค่ะล่าสุดบวกขึ้นมาได้ 86.05 ฮั่งเส็งฮ่องกงนะคะ บวกขึ้นมา 47.66 หลังจากที่ช่วงเช้าเปิดตลาดในแดนลบนะคะ สิงคโปร์ค่ะลงไป 12.67 ในช่วงเช้านี้ เวทไต้หวันบวกขึ้นมาได้ 80.18 จุดค่ะ ต่อกันที่ตลาดหุ้นของมะนิลาบวก 52.14 จุดนะคะ อินโดนีเซียร่วงลงไป 3.41 มาเลเซียลงไป 2.29 ตลาดหุ้นโซลบวก 3.45 จุดค่ะ มาดูทิศทางของสินค้าโภคภัณฑ์ช่วงนี้ผันผวนนะคะ ราคาทองคำค่ะ เมื่อเช้านี้เปิดตลาดบวกขึ้นมาได้ 150 บาทต่อบาททองคำนะคะ เป็นเพราะว่าราคาทองคำในตลาดโลก rebound ขึ้นมาได้ 30 เหรียญต่อทรอยออนซ์เมื่อคืนนี้นะคะ แต่ว่าเช้านี้ราคาทองคำในตลาดโลกก็มีการปรับตัวลดลง ส่งผลให้ทองบ้านเราลงไปแล้วในครึ่งบ่ายนี้นะคะ 50 บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งรับซื้อ 25,350 ขายออก 25,450 รูปพรรณรับซื้อ 24,983 ขายออก 25,850 ค่ะ ทิศทางบาทไทยเช้านี้เปิดตลาดแข็งค่าเปิดที่ 30 บาท 68 สตางค์ถึง 73 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากปิดตลาด 30 บาท 71 สตางค์ถึง 74 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ มาดูบรรยากาศการซื้อขายเซ็ตบ้านเรากันบ้างนะคะ ช่วงเช้านี้มีแรงซื้อแรงขายมูลค่าคึกคักเหลือเกินนะคะเซ็ตบ้านเราปิดตลาดครึ่งเช้าบวกขึ้นมาได้ 4.24 จุดนะคะ ดัชนียืนที่ 1,144.63 จุด มูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้าคึกคักนะคะ 18,830 ล้านบาท ในขณะที่ดัชนี MAI ค่ะบวกขึ้นมาได้ 0.36 จุดนะคะ ยืนที่ 301.94 จุด มูลค่าการซื้อขาย 292 ล้านบาทค่ะ มาดู 10 อันดับหลักทรัพย์ซื้อขายกันคึกคักครึ่งเช้าที่ผ่านมานะคะ ตัวแรก TMB บวกขึ้นมาได้เกือบ 5% นะคะ บวกขึ้นมาได้ 8 สตางค์ค่ะ ยืนที่ 1 บาท 77 สตางค์นะคะ ตามมาด้วยแบงก์กรุงเทพค่ะ ขึ้นมาเฉียด 2% ขึ้นมาได้ 2 บาท 50 สตางค์ ปิดไป 176 บาท 50 สตางค์นะคะ CPO ค่ะ บวกขึ้นมา 3 บาทเช้านี้นะคะ เกือบ 6% เลยทีเดียว ยืนที่ 61 บาท 75 สตางค์ แจ๊สค่ะ บวกเกือบ 2% ค่ะ ขึ้นมา 4 สตางค์ ยืนที่ 2 บาท 24 สตางค์นะคะ ปตท.ร่วงสวนทางไป 1 บาท แม้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเมื่อคืนนี้จะขึ้นมาเกือบ 3 เหรียญนะคะ ทำให้ราคาใน NYMEX นั้นยืนที่ 105 เหรียญก็ตาม แต่ว่าดูเหมือนปตท.นั้นจะสวนทางนะคะ กลุ่มพลังงานบ้านเราเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่ราคาขยับขึ้นมาต่อเนื่องนะคะ ปตท.ยืนที่ 356 บาทถ้วนนะคะ ลงไปบาทหนึ่งค่ะ CPF ค่ะ บวกขึ้นมาได้เกือบ 2% นะคะ ขึ้นมา 50 สตางค์ยืนที่ 36 บาทค่ะ IVL ค่ะ ลงไปแล้ว 25 สตางค์นะคะ ยืนที่ 40 บาท 50 สตางค์ ท็อปไทยออยล์บวกขึ้นมาได้ 25 สตางค์นะคะ ปิดครึ่งเช้ายืนที่ 76 บาท 25 สตางค์ SCB ค่ะ มีแรงเก็งเข้ามาอีก 1 บาท 50 สตางค์นะคะ ยืนที่ 130 บาท 50 สตางค์ PTTGC ค่ะ ลงไปแล้ว 50 สตางค์นะคะ ยืนที่ 75 บาทถ้วนค่ะ ที่ทางตลาดหุ้นระยะสั้นนะคะ ได้รับข่าวไปแล้วหลายประเด็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหลาย ๆ ปัจจัยนะคะ ที่มีการกล่าวถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรีซที่ได้รับเงินช่วยเหลือรอบที่2นะคะ รวมไปถึงธนาคารกลางทั่วโลกนั้น มีการผ่อนคลายนโยบายเชิงการเงินนะคะ แล้วก็บ้านเราต้องจับตาเรื่องของบลก.นะคะ เดี๋ยวในช่วงเบรกที่ 2 ค่ะ คุณผู้ชมเราจะเปิดสายให้โทรเข้ามาปรึกษากลยุทธ์การลงทุนตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้นะคะ รวมไปถึงแนวรับแนวต้านหุ้นสำคัญแต่ละตัวด้วยช่วงที่ 2 เปิดสายกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ